และสำหรับเมนูข้าวนุ่มไข่ข้นเนื้อหอยลายผัดมะนาวพริกเหลืองในวันนี้นะคะเชฟเลือกใช้ข้าวหอมมะลิใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราฉัตรค่ะซึ่งเป็นข้าวนะคะที่เก็บอยู่ที่อุณหภูมิ สิบห้า องศาทำให้ข้าวเนี่ยมันนุ่มแล้วก็ใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ การที่ใช้ข้าวหอมมะลิใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะช่วยให้มียางข้าวนุ่มๆเหมือนข้าวญี่ปุ่นเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเชฟก็จะไม่ได้ซาวข้าวนะคะเพราะอยากจะเก็บยางข้าวไว้ค่ะข้าว หนึ่งกิโลกรัมเราจะใช้น้ำ หนึ่งจุดสอง ลิตรค่ะ และตอนนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องเตรียมส่วนประกอบอื่นๆของจานนี้กันนะคะเรามาเริ่มต้นที่การทำไข่ก่อนค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะย้ำว่าต้องเข้ากันมากๆเลยนะคะไม่อย่างนั้นไข่เราจะกระด้างได้นะคะ เมื่อเราได้ไข่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเตรียมซอสสำหรับผัดกันค่ะที่สำคัญการชั่งตวงวัดไว้ล่วงหน้าเนี่ยทำให้รสชาติของเราได้มาตรฐานทุกๆจานเลยค่ะ คนให้เข้ากัน และก่อนที่เราจะไปลงกระทะกันนะคะเราจะต้องเตรียมข้าวไว้ก่อนค่ะเพราะว่าไข่ข้นเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาในกระทะเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะหลังจากที่เราทำไข่ข้นเสร็จแล้วปุ๊บละเราจะต้องเทเขาลงมาราดอยู่บนข้าวเลยค่ะ ในการทำไข่นะคะเราจะใช้ไฟกลางนะคะค่อนข้างไปทางอ่อนนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราใช้ความร้อนสูงมากจนเกินไปเนี่ยจะทำให้ไข่ที่เราเทลงไปในกระทะเนี่ยกระด้างตัวทันทีเลยนะคะ สำหรับในขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะปรับไฟขึ้นอีกนิดนึงให้มีไฟแรงนะคะแล้วก็เติมน้ำมันที่เหลือลงไปอีกนิดนึงสำหรับผัดนะคะ แล้วก็เนื้อหอยลายค่ะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยซอสนะคะที่เราปรุงไว้ ตบท้ายด้วยน้ำมะนาวเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้ซอสหอยลายของเราแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูข้าวนุ่มไข่ข้นเนื้อหอยลายผัดมะนาวพริกเหลืองค่ะ